สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า เอ่อคลิปนี้ผมอยากจะมาพูดถึงคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องนะครับ ผมได้อ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีคนไทยคอมเมนต์แบบนี้นะครับ เป็นคอมเมนต์ที่ผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นครับ อืม ต้องกราบขออภัยนิดนึงครับ เขาได้คอมเมนต์บอกว่าอะไรนะ เป็นคนไทย คนหนึ่งได้คอมเมนต์บอกผมว่า ฮะอะไรนะ ขอทานออนไลน์ เออ เดี๋ยวบริจาคให้บาทหนึ่งเอาไว้อมในปากนะ ประมาณนี้ครับ ผมก็ได้อ่านคอมเมนต์ไปแล้วรู้สึกว่าไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีคนไทยพุทธ คอมเมนต์อะไรแบบนี้ คุณดู YouTube มากี่ช่องครับถึงได้คอมเมนต์แบบนั้นน่ะ ผมเนี่ยเห็นหลายๆช่องเขาก็ทำยิ่งกว่าผมอีก คือการที่ผมเนี่ยบอกหมายเลขบัญชีให้คนโอนเงินให้เนี่ยกลายเป็นขอทานออนไลน์ แล้วช่องที่อ้างว่า สนับสนุนศาสนาพุทธเนี่ย ทั้งสองช่องเลย ไม่ว่าจะเป็น ช่อง องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ หรือจะเป็นช่อง สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ที พี บี เอ พวกเขาเหล่านั้นก็ขอเงิน เหล่า คนดูทั้งหลายเหมือนกันนี่ครับ แต่ทำไมไม่เห็นไปว่าอะไรเขาล่ะอ๋อ เขาด่าอิสลาม คุณก็เลยสนับสนุนแต่ถ้าใครชมอิสลามอ่ะคุณก็เกลียด ก็เลยมาต่อว่าเขาเป็นขอทานออนไลน์ ผมว่าคุณเองก็น่าจะทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยนะครับ เพราะอะไรครับ การที่คุณไม่ทำวิดีโอไม่ลงคลิปไม่อะไรทั้งสิ้น มีช่องไว้คอมเมนต์วิจารณ์คนอื่น ผมว่าคุณไม่สวย คุณไม่สวยเลย จะวิจารณ์คนอื่นอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องทำวิดีโอของตัวเองด้วยถูกไหมครับ เพราะคำวิจารณ์ของคุณเนี่ย มันไม่ได้ช่วยพาให้ช่อง YouTube ช่องไหนเขาพัฒนาขึ้น เผลอๆช่อง YouTube เนี่ย เขาแคปหน้าจอไปฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยติดคุกติดตาราง หรือต้องจ่ายค่าปรับกันยุ่งครับ ก่อนจะบอกว่าเจ้าของช่อง YouTube เป็นขอทานออนไลน์เนี่ย ต้องถามก่อนว่าคุณเข้ามาดูด้วยเหตุผลอะไร ถ้าหากว่าผมพูดจาอะไรไม่ถูกต้องตามหลักการของ ทั้งศาสนาพุทธและอิสลาม แย้งได้นี่ครับ แต่ไม่เห็นเหรอครับว่าคนพุทธแย้งผมตลอดแต่คนอิสลามเขาให้กำลังใจ ผมไม่รู้ผมก็ถามอิสลามจริงไหม และบางคนบอกให้ผมศึกษาให้ละเอียดก่อนมาทำคลิป คือ ผมไม่ได้ต้องการเข้ารับศาสนาอิสลาม จะศึกษาทำไมให้ละเอียด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดออกไปก็อยากจะสื่อสารให้คนไทยพูดได้เห็นว่า คนเราเนี่ยนะครับ จะคอมเมนต์อะไรใช้สตินิดนึง อย่างเนี้ยที่ผมบอกหมายเลขบัญชีธนาคารไปเนี่ย เพื่ออะไรครับ พี่น้องคนอื่นที่เขาอาจจะไม่ใช่คนมุสลิม และเป็นคนพุทธอาจจะเห็นด้วยกับผมบ้าง และช่วยเหลือการเงินมาไม่มากก็น้อย นะครับ เอาละไหนๆก็พูดเรื่องนี้แหละ ถ้าคุณยอ ถ้าคุณยังบอกว่าผมเป็นขอทานออนไลน์ก็คงจะไม่โกรธคุณแล้วนะครับ หมายเลขบัญชีที่ ผมให้เอาไว้ก็มีประโยชน์นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าอะไรดีๆให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้น สั้นๆง่ายๆตรงนี้เลยดีกว่า ท้ายคลิปวิดีโอแล้วก็อยากจะขอ ชี้แจงให้เพื่อนๆทราบว่าถ้าสนใจช่องนี้ เพื่อนคนไหนอยากจะให้ช่องนี้อยู่ต่อ สามารถที่จะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน ปกตินะครับ หรืออยากจะช่วยสนับสนุนการเงินให้กับเจ้าของช่อง ก็เป็นผลดีครับ สิ่งที่คุณสามารถทำได้ตอนนี้คืออะไร ถ้าอยากสนับสนับสนุนการเงินของช่อง โดยไม่คิดอะไรมาก ถ้าคุณอยากสนับสนุนเจ้าของช่องโดยไม่คิดอะไรมากนะครับ ก็สามารถส่งเงินมาได้ที่หมายเลขบัญชีเดิมนั่นก็คือ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ครับ ชื่อบัญชี ย้ำนะครับชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ใครก็ตามแต่ที่บอกคุณว่าเป็น ช่องผมหรือรู้จักกับผม และผมกำลังเดือดร้อนอยากได้เงิน ฟังนะครับ ถ้ามีใครบอกว่าช่องร้องเองแต่งเองเดือดร้อนกำลังจะได้กำลังอยากจะได้เงิน มีใครพูดอย่างนี้ ถามเขาก่อนว่า โอนเงินไปที่บัญชีอะไร ชื่อบัญชีอะไรเพราะของผม โอนได้ที่บัญชีนี้บัญชีเดียวครับ บัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาอำเภอหาดใหญ่ ชื่อบัญชี นายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง ถ้าหากว่ามีใครมาแจ้งบัญชีในการโอนเช่นเขาบอกว่า ต้องการความช่วยเหลือด่วนผมในฐานะ ช่องร้องเองแต่งเองแล้วมีคนบอกว่า พอดีพี่ที่เขาทำช่องร้องเองแต่งเองอยากให้โอนเงินให้ ถามเขาดูว่าบัญชีอะไร ถ้าเป็นบัญชีที่ผมบอกไปข้างต้นคือ สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง โอนได้เลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นบัญชีอื่นเลขที่บัญชีอื่นนะครับ ไม่ใช่ธนาคารทหารไทยธนชาติอย่าโอนนะครับ เดี๋ยวคุณพลาดขึ้นมาผมไม่รับประกันตรงนี้ ก็นะครับฝากไปถึงน้อง ดีไหม เรียกรุ่นน้องก็แล้วกันนะ ที่คุณได้คอมเมนต์ว่าผมคือ ขอทานออนไลน์ คุณครับบางช่องเขาก็ขายสินค้าออนไลน์ลงในช่อง อ่าเห็นไหมนั่นคือช่องทางทำมาหากินของเขา บางช่องเขาก็ใช้วิธีเดียวกันกับผมคือหลังจากทำคลิปวิดีโอเสร็จเขาก็บอกว่านี่คือวิธีการสนับสนุนช่อง เข้าใจไหมครับ นี่คือวิธีการสนับสนุนช่อง ถ้าผมเป็นขอทาน ผมคงไม่มานั่งทำวิดีโอให้เหนื่อยผมก็เปิดวิดีโอบอกว่าขอตังค์หน่อยครับพี่น้องครับแล้วขอไปไหนไม่รู้ เผลอๆนะครับ ไม่แจ้งหมายเลขบัญชีที่ถูกต้องไปแจ้งหมายเลขบัญชีอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นนะครับท้ายวิดีโอนี้แล้ว อยากจะบอกว่า ใครก็ตามแต่ที่มีโอกาสได้รับชมวิดีโอช่องผม ย้ำว่าคุณได้รับชม นะครับทุกคลิปที่ผ่านมามีอะไรยังไงเราพูดจาไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าส่วนถ้าผม ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจริงๆก็เหมือนเดิมละครับ หมายเลขบัญชีที่ให้ไว้ก็คือ สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง อย่าโอนผิดบัญชีเพราะคุณจะเดือดร้อนครับผม โอเคนะครับ ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ผมฝากเตือนไปยังคนที่คอมเมนต์ว่าผมเป็นขอทานออนไลน์นะว่าคุณไปพิจารณาตัวเองด้วยว่าการที่คุณคอมเมนต์อย่างนั้นน่ะคุณได้อะไรไป นอกจากจะไม่ได้อะไรไปแล้ว คุณยังจะเดือดร้อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ อยากบอกพี่น้อง คนไทยพุทธและมุสลิมที่ ยังสนับสนุนกันอยู่นะครับว่า ถ้าคุณสนับสนุนผม ผมก็มีวิดีโอให้คุณดูเรื่อยๆนะครับ เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไป กลับขออภัยด้วยครับ ช่วงท้ายแล้วครับคลิปต่อไปผมจะมี เซอร์ไพรส์เพื่อนๆเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ ถ้าชอบช่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ